สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เพลินพาทุกคนมาอยู่ที่สวนข้างบ้านนะคะ จะเป็นสวนถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองนะคะ จากเมล็ดพันธุ์ตราศรแดงนะคะ วันนี้เพลินก็พาทุกคนมาเก็บผลผลิตนะคะ ก็จะเป็นชุดแรกนะคะ ที่จะเก็บในวันนี้นะคะ ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ปลูกแบบปลอดสารนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนร่วมด้วยนะคะ จะเป็นฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมสดนะคะ แล้วก็เวลารดน้ำนะคะ เพิ่นก็จะใช้น้ำจากบ่อเลี้ยงปลานะคะ มารดนะคะ ถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองเนี่ยให้ฝักสวยมากนะคะ ฝักยาวด้วยนะคะ สวยแล้วก็อวบมากนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เพิ่นจะมาอัปเดตถั่วฝักยาวแล้วก็เก็บผลผลิตถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองนะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่นได้ทำคลิปวิธีการเพาะเมล็ดวิธีการปลูกแล้วก็การอัปเดตถั่วฝักยาวไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็ติดต่อฝ่ายขายมาได้ที่ใต้คลิปของเพลินเลยนะคะ เดี๋ยวเพลินจะแปะเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะ และก็จะมีจำหน่ายที่ร้านขายสินค้าการเกษตรทั่วไปนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ถั่วฝักยาวที่เพลินปลูกนะคะ เพลินจะปลูกไว้สามแปลงด้วยกันนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ เพลินไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ สวนก็จะค่อนข้างรกหน่อยนะคะ โชคดีที่ปลูกใส่ถุงนะคะ ก็จะกำจัดหญ้ารอบโคนต้นได้ง่ายๆนะคะ ส่วนข้างๆถุงก็ปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลามาดูแลเลยนะคะ วันนี้เพิ่นก็จะพาทุกคนมาเก็บถั่วฝักยาวกันนะคะ เพิ่นก็จะเก็บฝักที่พอดีกินนะคะ นี่อวบมากค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์ก็จะมี ปลูกแบบอินทรีย์ก็จะมีร่องรอยการกัดกินของหนอนนะคะ เวลาเก็บฝักถั่วนะคะ ก็จะใช้วิธีการหมุนนะคะ หมุนฝักถั่วนะคะ ช่อดอกของเขาจะได้ไม่เสียหายนะคะ หรือใครจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ นี่จะเป็น ฝักที่เห็นฝักบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเพราะหนอนนะคะ จะมีเห็นร่องรอยไหมคะ หนอนมากัดกินนะคะ บริเวณโคนต้นนะคะ ก็จะมีดอกนะคะ จะมีช่อดอกให้เห็นเรื่อยๆนะคะ จะมีช่อดอกให้เห็นแล้วก็มีฝักให้เห็นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เพลินก็จะเก็บถั่วนะคะ ไป ผัดกะเพรานะคะ กะเพรา หมู ค่ะในสวนของเพลินก็จะมีพวกถั่วฝักยาว แตง บวบ มะเขือ พริกนะคะ ก็จะปลูกไว้กินภายในครัวเรือนนะคะ ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะคะ จะปลูกกินภายในครัวเรือน ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะ แต่ก่อนไปตลาดบ่อยมาก แล้วก็ซื้อของมาแช่ตู้เย็นไว้ ทำอาหารเนี่ยก็ ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อเดือนเนี่ย ตั้งแต่เพลินทำสวนมานะคะ ก็ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากนะคะ ไก่ ไก่ไข่ก็เลี้ยงเองนะคะ ปลาก็เลี้ยงเอง ส่วนหมูนะคะ ซื้อเอานะคะ จะเลี้ยงอะไรที่ง่ายๆ ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ วันนี้พามาเก็บถั่วตอนเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ช่อดอกมาเยอะมากนะคะ ช่อดอกมาเยอะมาก เพลินจะเติมปุ๋ยคอกให้เขาเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็รดน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาทุกวันนะคะ เขาก็จะ ต้นเขาก็จะไม่โทรมง่ายนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตเรายาวนานนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะปล่อยไว้เก็บพรุ่งนี้นะคะถั่วเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานไม่ได้นะคะ เขาก็จะแก่เร็วนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ได้เยอะอยู่นะคะ แปลงนี้นะคะ ปลูกแค่สิบ ห้าถุงสิบหกถุงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เยอะอยู่นะคะ ครัวเรือนเล็กๆก็กินไม่หมดนะคะ เท่านี้ได้เยอะอยู่นะคะ เพิ่นจะถ่ายให้ดู อ่า ก็จะมีร่องรอยการกัดแทะของมดและก็หนอนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็แบ่งๆกันกินนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เพิ่นก็พาทุกคนมาดูผลผลิตถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองนะคะ ว่าได้เยอะไหมนะคะ สรุปว่าได้เยอะค่ะ เป็นที่น่าพอใจมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพิ่นก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพิ่นก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ